ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ช่อง DarmiNig เช่นเคยพบเกม dokkan battle กลับมาเล่นอีกครั้งแล้วที่จริงคลิปเก่าผมบอกว่าจะไม่เล่นแล้วนะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นกันอยู่ดี เพราะไหนๆมันก็ครบรอบสิบปีแล้วนะและอาจจะอยู่ได้นานด้วยซ้ำไป แม่งสักยี่สิบปีอะ แม่งเกมนี้อาจจะอยู่ถึงนะยี่สิบปีเนี่ย ผมจะมาในพูดในเรื่องของเอ่อ ตู้สิบปี ที่กำลังจะมาเป็น part สอง อันนี้เป็น part แรกที่เราสุ่มมันอยู่ ที่จริงอ่ะมือใหม่ตอนเนี้ย ถามว่ามีคนเล่นอยู่ไหมพอสิบปีก็น่าจะมีคนกลับมาเล่นเยอะขึ้นน่ะแต่มันก็ไม่นานหรอกผมว่า ตู้สิบปีก็จะมีพวกพวกเบจิโต้อย่างเงี้ยเบจิต้าโกคูไซยะไซ เอ้ยมันยังเป็นไอ้นี่อยู่นี่เออยังไม่ใช่ไซยะสี่แต่ก็ไก่เขียง วันนี้เสียงผมแห้งนิดหน่อยนะ เสียงไม่ค่อยดีแล้วผมก็ต้องทำการปิดเพลงก่อนนะเพราะเพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอนติดเลยแหละ เพลงมันร้ายแรงมากเลยทุกคน กล้าบอกเลย แล้วก็ หินแดงอย่าลืมเอาไปแลกกันด้วยใครขาดอะไรผู้เล่นเก่าๆขาดตัวอะไรก็แลกไปเลยไม่ต้องคิดมากผู้เล่นใหม่ ก็ต้องคิดเอาว่าจะเอาใครที่ตัดทีมได้ก่อนนะ คุณก็ต้องดูด้วยแล้วก็อย่าลืมไป ทำเพชรอันนี้ก่อนนะเนี่ยอันนี้แลกเพชรได้กี่เพชรนะ โอเคผมเริ่มผมแลกไปหมดแล้วโอเคตอนนี้หมดแล้วไม่เหลือ อืม แล้วใครที่มีเหรียญสิบปีเก็บมาแล้วก็เอามาแลกเลยได้เพชรด้วยแล้วยังได้เออ กุญแจอะไรเนี่ย ใช่กุญแจที่ไอ้นี่ไหมนะ เนี่ยกุญแจเอาไว้ฟาร์มลิงก์ไหมไม่รู้ ผมไม่ได้กลับมาเล่นนานอยู่ อืมแล้วก็จะมีเหรียญทุกคนนะ มันก็จะแลกไอเหรียญนี้ก็จะแลกเป็นเหรียญแดงได้เหรียญอันที่สองก็จะแลกเป็นเหรียญเขียวได้ อันนี้ก็จะแลกเป็นเหรียญแดงที่เป็นเหมือนอันนี้ฮะได้ เหรียญมันเดี๋ยวนี้เหรียญมันเยอะฮะให้แลกอะ เหรียญส้มเหรียญอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด คลิปนี้คลิปเป็นคลิปไม่ยาวหรอกนะเพราะว่าผมก็ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกทีตอน part สองมาเลยนะ ตอนนี้ก็หลายๆเกมก็เงียบอยู่เกมหน้าเล่นไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ด้วย ผมรอแค่อย่างเดียวคือการเกม Seven Knights นะ เออแม่งเมื่อไหร่จะมาวะไอ้เกมนั้นน่ะ อืม ถ้าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็ไปดูคลิปของคนอื่นเอาก็ได้นะคลิปผมไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเพราะว่า ผมมันเล่นมานานแล้วอะ แต่ว่ารหัสเก่ามีนะแต่ว่าแบบลบทิ้งแม่งเลย อยากเริ่มต้นใหม่ผมก็ได้มาแล้วนะเออบอกเลยดีกว่า ทีมเบจิโต้น่าจะจัดได้อยู่ขาดแค่เบจิต้าตัวเดียว ผมมาดวงดีอยู่นะที่สุ่มได้เลยอะ แถมยังได้มาสองตัวด้วยเบจิโต้อะ ถือว่าดวงดีอยู่ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กันด้วยนะแล้วเจอคลิปใน ทุยเจอคลิปใหม่ทุกคนไปละบาย